สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูฝ้ายก็จะพาพวกเราไปรู้จักกับประเภทของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์กันเองค่ะครูฝ้ายเชื่อว่าทุกคนนะคะ เคยเห็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะคะเราจะไปรู้จักกับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ประเภทแรกกันเลยดีกว่านะคะนั่นก็คือลูกโลกนั่นเองนะคะลูกโลกจำลองนี่แหละเนาะที่เราเคยเห็นกันนะคะที่หมวดสังคมก็มีนะคะมีหลายลูกเลยนะคะอ่าเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าลูกโลกจำลองเนี่ยก็คือเป็นการย่อส่วนโลกนะคะลงบนวัสดุต่างๆเช่นกระดาษอัดพลาสติกนะคะมีลักษณะรูปทรงกลมบนผิวของลูกโลกนะคะมีแผนที่โลกแสดงพื้นดินพื้นน้ำนะคะสภาพภูมิประเทศที่ตั้งประเทศเมืองพิกัดทางภูมิศาสตร์และมีสัญลักษณ์แสดงลักษณะต่างๆแบบเสมือนจริงเลยนะคะลูกโลกให้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศและหาตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆทางภูมิศาสตร์ได้อย่างสะดวกรวดเร็วเลยค่ะอย่าลืมนะคะใครที่อยากเห็นลูกโลกของจริงไปที่หมวดสังคมศึกษาของเรามีหลายลูกเลยค่ะ ต่อไปคืออะไรลูกอ่าก็คือแผนที่เล่มนั่นเองนะคะแผนที่เล่มเนี่ยเป็นการนำเอาแผนที่ประเภทต่างๆเช่นแผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศแผนที่เศรษฐกิจค่ะแผนที่ทางหลวงแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะมารวบรวมไว้ในเล่มเดียวกันเป็นแผนที่ที่นิยมใช้กันอย่างมากเลยนะคะข้อมูลมีการปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยพกพาแล้วก็ใช้งานได้สะดวกค่ะแผนที่เล่มนะคะเป็นเครื่องมือในการศึกษาวิชาภูมิศาสตร์ที่ให้ข้อมูลหลายๆด้านเลยนะคะที่หมวดสังคมเราก็มีหลากหลายเล่มเลยจำนวนมากเลยนะคะไว้พร้อมให้นักเรียนเนี่ยได้ไปศึกษาค้นคว้ากันหรือถ้าเกิดใครเรียนวิชาภูมิศาสตร์กับครูฝ้ายก็จะได้ใช้แผนที่เล่มนะคะในการ เรียนการสอนควบคู่ไปด้วยกันนั่นเองนะคะอย่าลืมไปนะห้องหมวดสังคมนะคะ ต่อไปคืออะไรลูก อ่า ก็คือภาพจากดาวเทียมนั่นเองนะคะภาพจากดาวเทียมนะคะเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ประเภทหนึ่งนะคะที่มี การนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะคะใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการแปลงสัญญาณข้อมูลดิจิทัลออกมาเป็นภาพค่ะทำให้ภาพจากดาวเทียมเนี่ยมีความคมชัดสูงมากนะคะอย่างภาพนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างภาพจากดาวเทียมเทอร่าค่ะขององค์การนาซานะคะแสดงลักษณะพื้นผิวโลกของทวีปแอฟริกานะคะแบบสีจริงคมชัดมากๆเลยนะคะภาพจากดาวเทียมนี่นะคะ อ่ะมาดูภาพต่อไปนะคะภาพนี้เนี่ยเป็นภาพจากดาวเทียมเทอร่าเช่นกันค่ะเพื่อศึกษาเกี่ยวกับปัญหาคลื่นความร้อนนะคะของประเทศต่างๆในทวีปยุโรปค่ะแสดงความแตกต่างของอุณหภูมินะคะบริเวณที่มีสีแดงเป็นพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงตรงไหนเอ่ยสีแดงนี่ไงสีแดงๆตรงนี้นะคะอุณหภูมิสูงมากอากาศร้อนนะคะ อ่า ต่อไปต่อไปคืออะไรเอ่ย ข้อมูลจากเว็บไซต์นะคะ ครูฝ้ายเชื่อว่าทุกคนเนี่ย search ข้อมูลค้นหาข้อมูลความรู้เนี่ยเก่งกันอยู่แล้ว ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือนะคะ ทุกคน search อินเทอร์เน็ตได้สะดวกว่องไวรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาทำความรู้จักข้อมูลจากเว็บไซต์กันดีกว่านะคะ ข้อมูลจากเว็บไซต์เนี่ยเป็นการศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ข้อมูลทางด้านภูมิศาสตร์ที่เผยแพร่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีจำนวนมากๆมากเยอะแยะเลยนะคะ เราอยากรู้อะไรเราก็ search เข้าไปนะคะ ดังภาพนี้เนี่ยก็คือเป็นข้อมูลทางด้านภูมิศาสตร์เกี่ยวกับทวีปยุโรปและทวีปแอฟริกานะคะ มีจำนวนมากนะคะ จากภาพเป็นเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศของทวีปแอฟริกานั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็มาถึง Google Earth นะคะ รู้จัก Google Earth กันไหม หลายคนเนี่ยรู้จักเลยนะคะว่า Google Earth เนี่ยคืออะไรอ่าอย่างเช่นวันนี้เนี่ยฉันนั่งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรประเทศไทย แต่ว่าอยากจะไปเที่ยวทวีปยุโรปจังเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็ไม่มีพาสปอร์ต แต่ว่าอยากไปวันนี้แหละ ทำยังไงดี เข้าไปเลยจ้า Google Earth นะคะ search ไปเลยอยากไปไหน search ปุ๊บได้ไปปั๊บ เห็นภาพคมชัดชัดเจนเรียบร้อยนะคะ แค่เข้า Google Earth พาไปได้ทุกที่ Google Earth คืออะไรนะคะ Google Earth ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการศึกษาเนื้อหา ดูภาพและสถานที่ได้ทั่วทุกมุมโลกเลย ทั้งจากดาวเทียม ซึ่งมีความละเอียดสูงมากเลยนะคะ จากดาวเทียมเนี่ย และจากแผนที่ด้วยเช่นกันนะคะ อย่าลืมนะคะ อยากไปไหนบอก Google Earth พาไปได้ทุกที่เลยค่ะอ่านะคะ แล้วก็ยังมีประเภทของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์แบบอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เช่น หนังสือพิมพ์ วารสาร นิตยสาร รวมทั้งสื่อสารมวลชนที่เป็นทั้งโทรทัศน์และวิทยุนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยข้อมูลที่ได้จากเครื่องมือประเภทนี้นะคะ จะเป็นการรายงานข่าวเนาะ การวิเคราะห์ข่าว เช่น สถานการณ์ภัยแล้งในแอฟริกานะคะ สภาพอากาศในยุโรปนะคะ การเกิดไฟป่าในที่ต่างๆ สภาพสิ่งแวดล้อมหรือจะเป็นผลกระทบที่เกิดจากภาวะโลกร้อนเป็นต้นนะคะ เราก็จะได้รับข่าวสารประเภทนี้ที่หลากหลายไปเลยนะคะ แล้วค่ะ และการที่เราจะศึกษาข้อมูลต่างๆทางภูมิศาสตร์นั้นเนี่ย เรามีความจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพนะคะ มีข้อมูลที่ทันสมัยตรวจสอบข้อมูลก่อน แล้วก็เลือกใช้เครื่องมือที่หลากหลายด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ที่เราได้เรียนรู้นะคะ ได้รู้จักกับประเภทของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์กันไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนคนใดสนใจนะคะ ก็สามารถไปศึกษาต่อ ศึกษาเพิ่มเติมได้ทั้งจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าจะไปดูของจริงได้ที่หมวดสังคมศึกษาของเราก็มีมากมายหลายประเภทให้เราได้เลือกชมเลือกศึกษากันได้นะคะ ในครั้งต่อไปนะคะครูฝ้ายจะพาเราไปท่องทวีปยุโรปกันนะคะ เตรียมตัวมาให้พร้อมนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ครูฝ้ายไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย